สวัสดีครับ หลังจากจบซีรีส์วัดน้ำตาลไปนะฮะ ก็เริ่มสนุกกับการวัดอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยไปซื้อ เครื่องอีกแบบหนึ่งมานะฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องวัดคีโตในเลือดนะครับ สำหรับคนที่เขากิน keto diet นะ ซึ่งหลักการก็คือว่าเวลาเรากินคีโตไปนานๆเนาะไม่ได้กินแป้งไม่ได้กินน้ำตาลนะฮะ พอร่างกายมันใช้แป้งและน้ำตาลไปจนหมดเนี่ยมันก็จะเข้าสู่สภาวะคีโตซิสนะครับก็คือ มันจะเปลี่ยนไขมันมาเป็นคีโต แล้วก็ไหลเข้าสู่กระแสเลือดนะฮะเพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยสามารถดึงพลังงานในรูปของไขมันเนี่ยไปใช้ได้ผ่านไอคีโตที่มันเกิดขึ้นนี่แหละนะครับ ซึ่งผลมันก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะแบบนี้ร่างกายของเราก็ จะใช้ไขมันที่มันสะสมอยู่ตามร่างกายออกไปเนาะแทนที่จะใช้แต่แป้งมันก็จะช่วยเรา ลดไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ปกติผมก็ไม่ได้กินคีโตเนาะผมกิน IF ผมทำ IF นะครับ แต่ว่าก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่าแล้วอย่างการทำ IF อ่ะเราไม่ได้กินอะไรเลยด้วยซ้ำเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเราเข้าสู่ภาวะคีโตได้หรือเปล่านะครับ ผมไปอ่าน เท่าที่ผมค้นคว้ามาเนี่ย คนที่กินคีโตเนี่ยประมาณ 2-4 วันติดต่อกันเนี่ยร่างกายถึงจะเข้าสู่คีโต โหมดคีโตซิสได้นะฮะ ก็เลยอยากจะเอามาลองดูเนาะว่าเฮ้ย แล้วร่างกายผมอ่ะมันใช้เวลานานเท่าไหร่นะฮะ ถึงจะเข้าสู่คีโตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยการกินคีโตหรือด้วยการทำ IF ก็ตามนะครับ สำหรับคลิปแรกเนี่ยจะขอลองตรวจนะครับคีโตนะครับแบบเป็นการทดลองใช้เครื่องดูก่อนเนอะจริงๆแล้วเครื่องเนี่ย วิธีการใช้งานมันแทบจะเหมือนกับ แบบที่วัดน้ำตาลเป๊ะเลยแหละ แต่ว่าเราจะลองสำหรับคลิปนี้เราจะลองตรวจดูสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นการตรวจในสภาวะที่ ทั้งวันวันนี้ผมกินอาหารปกติมาเลยนะฮะ ตอนเช้าเนี่ยกินข้าวมันไก่กับเฟรนช์ฟรายส่วนตอนกลางวันเนี่ยกินซุปเต้าหู้ กับเกี๊ยวทอดเนาะ แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นนะฮะก็เดี๋ยวจะลองตรวจดูเนาะว่าในสภาวะปกติเนี่ยร่างในเลือดผมมีคีโตสักประมาณเท่าไหร่นะครับก็ไปลุยกันเลยฮะ อันนี้มันต้องรอ 10 วินาทีนะ มันถึงจะแสดงผลออกมา ถ้าเป็นของตรวจน้ำตาลเลยนี่มันจะเร็วกว่านั้นนะ โอ้ ตอนนี้ออกมาอยู่ที่ 0.5 ครับ ผมไปอ่านตาราง ในผมไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า ในภาวะปกติอะ ร่างกายเราจะมีคีโตอยู่น้อยกว่า 0.6 เนาะ ซึ่งอันนี้วัดได้ 0.5 ก็แสดงว่า เอ้ย ผมอยู่ในโหมดร่างกายปกติเลยนะ แต่ว่าถ้าคนที่กินคีโตเนี่ย ร่างกายก็จะมีคีโตเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ 0.6 จนถึง 3.0 มั้ง ก็เดี๋ยวประเดี๋ยวซีรีส์เนี้ยเราจะลองทั้งแบบลองหัดกินคีโตดูเนาะว่า ลองกินสัก 2-4 วันน่ะดูซิว่าภาวะคีโตมันจะเกิดขึ้นเมื่อเรากินคีโตผ่านไปสักกี่มื้อเนาะแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็จะลองเปรียบเทียบดูด้วยนะครับว่า แล้วการกิน IF ล่ะจะทำให้เราเข้าสู่ภาวะคีโตซิสได้เหมือนกันไหมแล้วก็มันใช้เวลาเร็วกว่าหรือช้ากว่าสักแค่ไหนนะฮะ ก็คิดว่าน่าสนุกทีเดียวนะครับเอาไว้เจอกันใน episode หน้าครับ